สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูนุ่นนะคะ ในวิชาภาษาไทยเช่นเดิมค่ะ นักเรียนคะ วันนี้ครูนุ่นจะมาสอนชนิดและหน้าที่ของคำค่ะ ซึ่งคำในภาษาไทยเรามีหลายอย่างเลยเนาะ หลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นคำสรรพนาม คำนาม คำวิเศษ คำกริยา คำอุทาน คำบุพบท คำสันธาน โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้ครูนุ่นนะคะ จะมาสอนชนิดและหน้าที่ของคำนั้นก็คือ คำนามนั่นเองค่ะ หากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคำนามคืออะไรค่ะ คำนามนะคะ เป็นคำที่หมายถึงบุคคล สัตว์ วัตถุ สิ่งของ สภาพธรรมชาติ สถานที่ ความคิด ความเชื่อ รวมถึงสิ่งต่างๆ ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมค่ะ และคำนามนะคะ จำแนกออกเป็น สี่ ชนิดด้วยกันค่ะ นั่นคือ คำนามสามัญ คำนามวิสามัญ คำลักษณะนาม คำอาการนาม ทั้ง สี่ ชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละคำนามกันเลยนะคะ ว่าคำนามแต่ละชนิดนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ตัวแรกเลยก็ต้องคำนามสามัญเนาะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือสามัญนามค่ะ คำนามสามัญนะคะ คือคำนามทั่วๆไปเลย ที่เราใช้เรียกสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ได้ระบุเจาะจงแน่นอนว่าคือสิ่งใดนะคะ ก็คือกว้างๆเนาะ เช่นคน สัตว์ สิ่งของ บ้าน วัด โรงเรียน คือทั่วๆไปเลย แต่คำนามสามัญก็อาจจะมีทั้งเป็นความหมายกว้างและก็แคบได้นะคะ ตามบริบท เดี๋ยวครูนุ่นจะพาไปดูแล้วกันนะคะว่ามันเป็นอย่างไรที่จะกว้างหรือจะแคบนะคะ คำนามสามัญนะคะ อย่างเช่น ถ้าคำนามสามัญที่เป็นความหมายกว้างๆเลยเนี่ย ก็คือผลไม้นะคะ อย่างคำว่าผลไม้ก็จะมีความหมายกว้างเนาะ เพราะว่าผลไม้ก็มีหลากหลายชนิด แต่ถ้าเราเอ่ยชื่อชนิดของผลไม้เลยอะว่าทุเรียน มะม่วงนะ ชมพู่ กล้วยเนี่ยค่ะ คำพวกนี้นะคะ เป็นคำนามสามัญที่มีความหมายแคบ เพราะว่าแยกย่อยออกมานะคะ พอนึกภาพออกหรือยัง อ่ะ แล้วลองไปดูอีกค่ะ ว่ามันแยกย่อยออกได้อีกก็คือแคบได้อีกนะคะ คำนามสามัญนี้ เดี๋ยวครูนุ่นทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเป็นคำว่าผลไม้นะคะ ก็คือคำนามสามัญนะคะ เป็นคำนามทั่วไป แต่ก็จะมีความหมายกว้าง แต่ถ้าเราพูดถึง ชื่อของผลไม้ชนิดต่างๆไปเลยอะค่ะ อย่างเช่นทุเรียนมะม่วงเนี่ยก็จะมีความหมายที่แคบลงมา แต่คำว่าทุเรียนมะม่วงชมพู่กล้วยเนี่ย เขาก็ในที่นี้นะคะ ในหน้าจอเนี้ยเขาก็จะยังเป็นความหมายแคบอยู่ใช่ไหม แต่เขาก็จะกลายเป็นคำที่มีความหมายกว้างได้ เมื่อถูกแยกย่อยออกไปอีก นักเรียนบางคนอาจจะเริ่มสงสัย เอ๊ะ มันจะแยกย่อยได้อีกอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ นี่ไงคะ อย่างเช่นทุเรียน เมื่อกี้ยังเป็นความหมายแคบอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาจะกลายเป็นความหมายกว้างแล้ว เพราะเขาแยกย่อยได้เป็นอะไร ชนิดหรือสายพันธุ์ของทุเรียนนั่นเองค่ะ นั่นก็คือหมอนทองเนี่ย ก้านยาวพวงมณีหลงลับแล พอไปเจอแยกย่อยชนิดสายพันธุ์อีก คำว่าทุเรียนกลายเป็นความหมายกว้างเลย นะคะ พอนึกภาพออกหรือยัง เราไปดูอีกตัวอย่างค่ะ นั่นก็คือมะม่วง นะคะ เมื่อกี้ยังเป็นความหมายแคบของคำว่าผลไม้อยู่เลย นะคะ ตอนนี้กลายเป็นความหมายกว้างแล้ว เมื่อเจอสายพันธุ์ของ มะม่วงเข้าไปนะคะ ก็คืออกล่อง ฟ้าลั่นนะคะ มะม่วงเบา มะม่วงเขียวเสวย ซึ่งคำพวกนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นความหมายที่แคบลงมา แตกออกจากคำว่ามะม่วงนั่นเอง นะ มีผลไม้อะไรอีกคะ ชมพู่นะคะ ชมพู่เนาะ เมื่อกี้นี้เทียบกับผลไม้เป็นความหมายแคบ แต่พอมาอยู่ณที่นี้นะคะ กลายเป็นความหมายกว้างเลย เมื่อเทียบกับสายพันธุ์ต่างๆของชมพู่นะคะ มีชมพู่อะไรบ้างเอ่ย ชมพู่มะเหมี่ยว ชมพู่แก้มแมม ชมพู่ทับทิมจันทร์ ชมพู่น้ำดอกไม้ นะคะ มามีอีกผลไม้หนึ่ง นั่นก็คือกล้วยนะคะ ที่ครูจะยกตัวอย่างให้ดูกัน กล้วยนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นความหมายกว้างแล้ว พอเจอชนิดของกล้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ย เล็บมือนาง ไข่ เนี่ยนะคะ พอมาเจออย่างนี้ กล้วยก็เลยกลายเป็นความหมายกว้างเลย พวกนี้กลายเป็นความหมายแคบแทนนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนพอเห็นภาพแล้วเนาะ จากนั้นเราไปดูคำนามแบบรูปแบบต่อไปดีกว่า ว่าคือคำนามอะไร คำนามวิสามัญนั่นเองนะคะ หรือวิสามัญนามนะคะ ก็คือคำนามที่เป็นชื่อนะคะ ซึ่งตั้งขึ้น โหเน้นมากเลยค่ะ ชี้เฉพาะเจาะจง จำไว้นะคะ คำนามวิสามัญเนี่ย เป็นคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง สำหรับเรียกบุคคลหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม เช่น สมพงษ์เนี่ยนะคะ เป็นชื่อของบุคคล อย่างนักเรียนชื่อ สมศรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคำนามวิสามัญ เป็นชื่อชี้เฉพาะเจาะจง หรืออย่างแมว ชื่อ อะไรดี แมวชื่อบัวขาว อย่างนี้นะคะ ทองแดงเนี่ย ชื่อน้องหมาเนี่ยนะคะ หรือชื่อสุนัขเนี่ย ทองแดง สมพงษ์ พวกเนี้ย เขาก็จะคือคำนามวิสามัญ เพราะเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นเพื่อชี้เฉพาะเจาะจงว่าคือบุคคลนั้นบุคคลนี้นะคะ อย่างครูนุ่นเนี่ย วัลลภา เห็นไหมคะ ชื่อของนักเรียนก็เช่นกันนะคะ คือคำนามวิสามัญเนาะ งั้นเราไปดูซิตัวอย่างอย่างเช่นอะไรอีก อย่างเช่นวัดพระแก้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะชื่อของคนสัตว์นะคะ เป็นชื่อจังหวัดชื่อสถานที่ชื่ออะไรต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยรู้แบบชี้เฉพาะเลยนะคะ วัดพระแก้ว จังหวัดชุมพรนะคะ จังหวัดอุทัยธานี ถนนราชดำเนิน แม่น้ำน่าน อย่างอุทัยเราก็แม่น้ำสแกกัง เห็นไหมคะ เขามีชื่อเฉพาะของเขา นางสาวเกวริน หรือแบบชื่อนักเรียนสมศรีสมใจอะไรต่างๆเนาะ สวนลุมพินี นี่ก็เป็นชื่อสถานที่นะคะ อ่า อันนี้คือคำนามวิสามัญก็ไม่ยากเนาะ จำไว้ว่าเป็นคำนามชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เราไปดูคำนามแบบต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำลักษณะนามค่ะ ก็คือคำที่ใช้บอกลักษณะของคำนาม และคำกริยานะคะ อันนี้ก็ไม่ยากเลย ลองมาดูนะคะ ตัวอย่างเช่น เรือหนึ่งลำ คำว่าลำเนี่ยแหละค่ะ ก็คือลักษณะนามนะคะ บอกลักษณะของคำนามหรือคำกริยานั้นๆนะคะ เรือหนึ่งลำ พระสงฆ์สาม ลักษณะนามก็คือรูปนะคะ คำลักษณะนามของพระสงฆ์ก็คือรูป กระเบื้องห้าแผ่น นี่นะคะ ตัวที่เป็นตัวหนังสือสีเขียวนะคะ ก็คือแสดงคำลักษณะนามนะคะ ช้างป่าหนึ่งตัวนะคะ บ้านหนึ่งหลัง พระพุทธรูปหนึ่งองค์ ข้าวหลามสี่กระบอก ช้างบ้านหนึ่งเชือกนะคะ คำพวกนี้ก็คือคำลักษณะนามนะคะ ก็ไม่ยากเนาะ เราลองไปดูสิอ่ะมีอีกเกี่ยวกับคำลักษณะนามนะคะ อย่างเช่น นอกจากจะตามหลังคำนามและคำกริยาแล้วนะคะ ยังใช้บอกลักษณะของคำกริยาด้วย เช่น กอดหนึ่งที นี่คำว่าที ก็ถือว่าเป็นลักษณะนาม เดินสามก้าว คำว่าก้าวก็เป็นลักษณะนาม กระโดดสองครั้ง ก็ลักษณะนาม วิ่งห้ารอบ เนี่ยค่ะ คำว่ารอบก็เป็นลักษณะนามที่ใช้บอกลักษณะของคำกริยา ใช่ไหมคะ นักเรียน อ้าว คำกริยายังไง ก็นี่ไงคะ คำกริยากอดเดินเนี่ย เห็นไหม หนูเป็นการกระทำเนี่ย เป็นคำกริยาทั้งนั้นเลยนะคะ มีอีกนะคะ คำลักษณะนามก็ยังสามารถใช้บอกกลุ่ม หมู่ พวกของคำนามที่อยู่รวมกันได้นะคะ มักจะประกอบหน้าคำนาม หน้าคำนามนะคะ มักจะอยู่หน้าคำนาม ตัวอย่างเช่น กองกระดาษ เป็นไงคะ นี่เดี๋ยวครูเน้นให้เลยนะคะ เขาบอกว่าใช้บอกกลุ่มหมู่พวกนะคะ นี่ไง กองกระดาษ กระดาษเป็นกองกองเลย เขาก็บอกลักษณะของการเป็นกลุ่มนะคะ ในที่นี้ก็คือคำว่ากอง ฝูงผึ้ง นี่คำว่าฝูง คณะตลก นี่นะคะ กลุ่มนักเรียน โขลงช้าง พวงองุ่น นะคะ ใช้บอกกลุ่มหมู่พวกของคำนามนะคะ ต่อไปค่ะ คำนามชนิดต่อไปก็คือคำอาการนามค่ะ นั่นก็คือคำที่นำหน้าคำกริยาหรือวิเศษ โดยการเติมคำว่าการและความนะคะ จำไว้เลยว่าคำอาการนามเนาะก็จะมีคำว่าการ แล้วก็คำว่าคำ อ่ะขอโทษค่ะ คำว่าความเนาะ นำหน้าคำกริยาหรือวิเศษนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น การนี่ก็อะไรคะ การกิน การเดิน การทำงาน แล้วตัวอย่างคำว่าความนะคะ จะนำหน้าอาการนามยังไง ความสุข ความจำ ความพยายาม อะไรพวกนี้เนาะ แต่เขาก็ยังมีข้อยกเว้นนะคะ ถ้าคำที่เขาตามมาเนี่ย ไม่ใช่คำกริยาหรือคำวิเศษเนี่ย ก็จะไม่ใช่อาการนามนะคะ นักเรียนต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวครูนุ่นทวนอีกนิดนึงก็คือคำที่เป็นอาการนามเนี่ย เขาจะนำหน้านะคะคำกริยาหรือวิเศษนะคะ แต่ถ้าไม่ได้นำหน้ากริยาหรือวิเศษก็จะไม่ใช่อาการนามนะคะ จะเป็นอะไรล่ะ ก็จะเป็นคำนามสามัญเนี่ยแหละ คำนามทั่วไปหรือเป็นคำผสมนะคะ อย่างเช่น การบ้าน การเงิน การบัญชี ใช่ไหมคะ เพราะอะไร ถึงเราใส่คำว่าการลงไปแต่บ้านน่ะ ตรงคำว่าบ้านเขาไม่ได้เป็นคำกริยาใช่ไหมลูก เงินก็ไม่ได้เป็นคำกริยา บัญชีก็ไม่ได้เป็นคำกริยานะคะ การไฟฟ้า การตลาด การคลัง เนี่ยคำที่ตามหลังมาไม่ใช่คำวิเศษหรือคำกริยาเลยไงคะ ดังนั้นอย่างพวกนี้ก็จะไม่ใช่ถือว่าเป็นอาการนาม แต่ก็เป็นนามสามัญทั่วไป หรือเป็นคำผสม นะคะ เราลองมาดูซิว่าหน้าที่ของคำนามเนี่ย เขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ หน้าที่ของคำนามข้อที่หนึ่งเลยคือ เป็นประธานของประโยคค่ะ เป็นประธานของประโยค เช่น คุณหมอตรวจคนไข้ ตรงคำว่าคุณหมอเป็นประธาน เพราะอะไร เพราะประธานเนี่ยก็คือเป็นผู้กระทำเนาะ เป็นผู้กระทำ ดังนั้นคุณหมอในที่นี้ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ แล้วคุณหมอก็ถือว่าเป็นคำนามนะ หน้าที่ที่สอง เมื่อกี้เป็นประธานใช่ไหม รอบนี้เป็นกรรมของประโยคค่ะ เป็นกรรมก็คืออะไร กรรมก็คือผู้ถูกกระทำนะคะ เช่น สถาปนิกออกแบบบ้าน อ่า บ้านก็เป็นคำนามชนิดหนึ่ง ซึ่งในประโยคนี้ถือว่าบ้านเป็นกรรมนะคะ แต่สถาปนิกก็ถือว่าเป็นคำนาม อันนี้ก็เป็นประธานนะคะ เนี่ย ซึ่งคำนามเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในหลายตำแหน่งเนาะ สาม ทำหน้าที่ขยายคำนามอื่นให้ชัดเจนขึ้น ข้อที่หนึ่งเป็นประธานใช่ไหมคะ ข้อสองเป็นกรรม ข้อสามขยายคำนามอื่นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราดูตัวอย่างเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็เข้าใจยิ่งขึ้น เช่น ประเทศไทย เมืองแห่งอาหารอร่อย อะไรคะที่ขยายคำอื่นให้ชัดเจนขึ้น ก็คือเมืองแห่งอาหารอร่อย ขยายอะไร ขยายคำว่าประเทศไทย ว่าประเทศไทยเป็นเมืองแห่งอาหารอร่อยนะ นี่ แสดงว่าคำนามในที่นี้ทำหน้าที่ขยายคำนามอื่นให้ชัดเจนขึ้นนั่นเอง สี่ ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็ม เช่น ประโยคเขาคือยอดมนุษย์ เขาคือยอดมนุษย์นะคะ เขานะคะ จะถูกอะไรที่จะมาเติมเต็มให้เขาว่า เขาคืออะไรนะ เขาเป็นยังไงนะคะ มาเติมเต็มให้สมบูรณ์ก็คือคำว่ายอดมนุษย์ ถ้าอยู่ดีๆอ่ะ เราเอ่ยคำว่าเขาเฉยๆอ่ะ เราก็จะอ้าวเขาแล้วแล้วยังไง แล้วทำไม แล้วก็จะไม่ได้เข้าใจที่สมบูรณ์เนาะ แต่ในที่นี้มีคำว่ายอดมนุษย์มาเติมเต็มว่า อ๋อ เขาคือยอดมนุษย์นะคะ คำว่ายอดมนุษย์นี้ก็คือมาเติมเต็มนั่นเอง นักเรียนเดาซิว่าจะมีหน้าที่อีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ นี่ก็คือลักษณะนะคะ รวมถึงชนิดของคำนามที่แบ่งออกเป็นชนิดต่างๆ แล้วก็หน้าที่ของเขานะคะ ก็ถ้านักเรียนยังสงสัยในหน้าไหนนะคะ ก็ลองย้อนกลับไปทำความเข้าใจนะคะ หรือสอบถามครูนุ่นมาก็ได้นะคะ สำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะไปที่ชนิดของคำใด นักเรียนก็ติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ